สวัสดีค่ะ วันนี้ภิรญาพาทุกท่านลุยสวนอินทผลัมนะคะ เป็นสวนของ คุณพี่เงาะนะคะภูวนาอินทผลัมอยู่ที่พิษณุโลกนี่เองนะคะ เป็นเกษตรอินทรีย์นะคะ ใช้ปุ๋ยอินทรีย์ทั้งหมดเลยนะคะ ก็จากการแนะนำของ มูลค้างคาว 633 นะคะ ก็ใช้ติดต่อกันมาปีที่ 2 แล้วนะคะ ผลผลิตก็ดีมากเลยนะคะ เพราะว่า เขามีแหล่งน้ำที่ดีด้วยนะคะ หลังเกษียณค่ะใช้ชีวิตบ้านปลายอย่างมีความสุขนะคะ เช้ามาเย็นมาก็แวะเข้าสวนนะคะ ก็เตรียมตัวเป็นเกษตรกร ที่มีความสุขนะคะ เพราะว่าหลังเกษียณก็จะได้ว่างจากการไปทำงานนะคะ ก็ได้กลับมาเข้าสวนดูแลสุขภาพตัวเองแล้วก็ดูแลสุขภาพสวนนะคะ เพิ่ม ชีวิตจิตใจนะคะ วันนี้ผลผลิตก็ออกแล้วเป็นปีที่ 2 แล้วนะคะกำลังจะออกจันทร์นะคะ ปังๆเลยค่ะ ตังมาเพียบปีที่แล้วก็ได้เกือบล้านนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพิริยาพาทุกท่านมาลุยสวนนะคะ วันนี้เราก็อยู่ที่สวนพี่เงาะนะคะ ในพิษณุโลกนี่แหละค่ะนะคะ ปีนี้นะคะเนี่ยค่ะผลผลิตของท่านออกมาดีมากเลยนะคะ นี่เป็นปีแรกนะคะ ออกมาแบบนี้ก็ภาคภูมิใจแล้วนะคะเนี่ยค่ะ พี่เงาะมายืนตรงนี้หน่อยก็ได้ จะได้เห็นเจ้าของสวนนะคะ ใครเข้ามาหรือมาซื้อที่นี่ได้เลยนะคะ เนี่ยค่ะนี่ค่ะ คุณพี่เงาะนะคะเนี่ยค่ะ เราใช้เกษตรอินทรีย์ทั้งหมดเลยนะคะ ที่นี่สวนของเรานะคะปลอดสารพิษสารเคมีนะคะ เพราะว่าท่านใช้ตัวนี้มาตลอดเลยนะคะ เป็นอินทรีย์ล้วนเลยนะคะ แต่ชื่อมันบอกว่าปุ๋ยอินทรีย์เคมีจากธรรมชาตินะคะ เพราะว่ามันเป็นมูลค้างคาวนะคะ ที่หมักบ่มอยู่ในถ้ำมาหลายร้อยหลายพันปีนะคะ เป็นมูลค้างคาวกินแมลงนะคะ แล้วก็มันหมักบ่มทับถมกันมาเป็นพันพันปี มันก็เลยมีธาตุอาหารที่ครบนะคะ มีจุลินทรีย์นะคะที่มากินอินทรีย์วัตถุในดินนะคะทำให้ดินเรากลายเป็นปุ๋ยทั้งหมดเลยนะคะสวนนี้ก็ใช้อินทรีย์ทั้งหมดเลยนะคะ ก็ปุ๋ยของเรานะคะใช้ดีนะคะ แล้วก็ทำให้ผลผลิตท่านออกมาแบบนี้เลยนะคะเนี่ยค่ะออกมาเป็นพุ่มเป็นพวงขนาดนี้เลยรสชาติอร่อยค่ะ รสชาติได้ที่เลยนะคะ มีความแบบกลมกล่อมนะคะ ไม่จืดนะคะ เพราะว่าเรากินที่อื่นมันจะอาจจะหวานก็หวานจัดไปเลยนะคะ หรือว่าจืดก็จืดไปเลย แต่อันนี้จะมีรสชาติแบบเป็นเอกลักษณ์ของอินทผลัมอะค่ะที่นี่นะคะ ตอนนี้ก็ได้ที่เลยนะคะ หวานกรอบนะคะ อร่อยนะคะ ใครสนใจก็เข้ามาได้ที่นี่เลยนะคะ เพราะว่ามันไม่ไกลจากตัวเมืองนะคะ ถ้าพิกัดก็มาที่แสนชัยแก๊สก่อนก็ได้ตั้งพิกัดตรงนั้นแล้วก็เข้ามาตรงนี้ค่ะ ซอย5นะคะ เข้ามาไม่ไกลนะคะนี่ค่ะ ขนาดปีแรกนะคะ ต้นหนึ่งได้ เกือบ30 โล30 โลเลยค่ะแล้วขายกิโลละ500นะคะถ้าหารเฉลี่ยแล้วมันตกมันร่วงหรือว่าราคาคัดเกรดนะก็ ต้นหนึ่งกับหมื่นนะคะเห็นไหมคะคุ้มมากเลยแล้วก็เพราะว่าท่านใช้อินทรีย์ทั้งหมดเลยนะคะปุ๋ยที่นี่นะคะแล้วก็ใช้ปุ๋ยน้ำด้วยท่านใช้ ปุ๋ยน้ำของเนี่ยค่ะของอินทรีย์เนี่ยค่ะ เขาเรียกว่า อินเตอร์ โกพัสอะไรนะ
โค้ดวันโค้ดทู
โกดวันโกดทูด้วยนะคะเพราะว่ามันแถมมากับปุ๋ยนะคะพี่เขาก็ใช้พ่นด้วยนะคะเห็นไหมคะผลผลิตนะคะดูใบนะคะดูใบดูผลมันนะคะออกมาดีมากเลยนะคะ วันนี้นะคะดิฉันก็อยากจะแนะนำเนี่ยค่ะปุ๋ยทุกตัวของบริษัทเรานะคะเนี่ยค่ะจะเป็นปุ๋ยอินทรีย์ทั้งหมดเลยถ้าดินท่านมีปัญหานะคะดินท่าน ใช้เคมีมาเยอะ นะคะเป็นดินเปรี้ยวนะคะปลูกอะไรก็ไม่งามก็ใช้ตัวนี้เลยนะคะ JC 633 เพราะว่าเป็นปุ๋ยเคลือบแคลเซียมแก้ปัญหาเรื่องดินเปรี้ยวนะคะเพราะว่าของเราข้างนอกจะเคลือบแคลเซียมแมกนีเซียมซิลิก้าและข้างในเป็นเนื้อปุ๋ย 100% เลยนะคะแก้ปัญหาให้ท่านนะคะแล้วถ้าท่านทำเกษตรอินทรีย์ล้วนเลยนะคะหรือว่าดินท่านมันแล้งไม่ค่อยมีน้ำก็แนะนำปุ๋ยตัวนี้1อินทรีย์ดินปุ๋ยทนแล้งนะคะตัวนี้ปุ๋ยทนแล้งนะคะแล้วมีจุลินทรีย์8สายพันธุ์นะคะที่จะทำให้ดินท่านฟูนะคะเอาไปลงหมักดินก่อนทำให้ดินท่านฟูนะคะตัวนี้นะคะ1 อินทรีย์ดินนะคะ
ของ ฟุกเทียน
ค่ะแล้วก็ตัวนี้นะคะ ทองล้น835ตอนนี้ก็กำลังมาแรงนะคะมาแรงเขาเรียกว่าปุ๋ย5พลังปุ๋ยดีมีพลัง5พลังคือการปลดปล่อยของธาตุอาหารนะคะแล้วก็มีฮิวมัสนะคะแล้วก็ มีเขาเรียกว่าอะไรนะ กรดอะมิโนอะค่ะที่ทำให้ต้นไม้แข็งแรงนะคะต้นไม้ทนความร้อนความหนาวความแช่น้ำได้นะคะก็แล้วแต่ท่านจะเลือกเพราะทุกตัวของเรานะคะเป็นปุ๋ยอินทรีย์ทั้งหมดเลยนะคะ แต่ช่วงนี้นะคะทำนาก็อยากจะแนะนำ JC 301 นะคะ JC 301 ตัวนี้เอาไปแช่เมล็ดพันธุ์ข้าวหรือว่าแช่ต้นมันสำปะหลังนะคะเร่งรากเร่งการแตกกอนะคะทำให้รากแข็งแรงลำต้นแข็งแรงแล้วก็ไล่แมลงไปในตัวตัวนี้นะคะคือมีหนอนตายอยาก มีสะเดา แล้วก็มีผงสกัดสารสกัดจากตะไคร่หอมนะคะแล้วก็เป็นเนื้อปุ๋ยที่แบบแทนยูเรียได้เลยนะคะ พ่น3 วันเขียวเขียวยาวเขียวทนต้นไม้แข็งแรงไล่แมลงไปในตัวแมลงไม่มาใกล้นะคะแล้วใช้น้อยมาก 5-15 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรนะคะประโยชน์มหาศาลเลยตัวนี้นะคะแล้วก็ตัวนี้นะคะ A+ ก็ เร่งการแตกดอกออกผลนะคะ รสชาติดี สีสวย สีจัด ขั้วเหนียว ไม่ร่วงไม่แตกนะคะ เปลือกสวยผลอร่อย เนื้อดีไม่ฉ่ำไม่แฉะนะคะ ตัวนี้นะคะ ใช้ดีมากเลยเอพาสถ้าใครมีสวนดอกดาวเรือง ดอกกุหลาบ ดอกมะลิ หรือว่าผลไม้ต่างๆควรใช้ตัวนี้ควบคู่ไปเลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้อีกตัวหนึ่งที่อยากจะแถมก็คือแอคมิกะ ป้องกันเชื้อรานะคะ ที่ต้นไม้ของเราเป็นเชื้อราหรือว่าคอมันเน่าต้นไม้เน่าไวอย่างกินมะม่วงเห็นไหมคะบางทีมันเน่าไวก็ใช้ตัวนี้เลยนะคะ ผลหมากรากไม้หรือดอกไม้เน่าแฉะไวค่ะ ใช้ตัวนี้ผสมไปเลยแอคมิกาดนะคะ ป้องกันโรคเชื้อราหรือว่าที่เราปลูกยางพาราหรือว่าต้นทุเรียนต้นเงาะที่เป็นเชื้อราทำให้ต้นมันเน่าหรือรากมันเน่าอะค่ะ ใช้ตัวนี้เลยนะคะ 20-30 ซีต่อน้ำ 20 ลิตร แต่ทุกอย่างผสมกันได้นะคะเนี่ยค่ะ ก็สวัสดีนะคะ วันนี้ฝากกิน อะไรนะ อินทผลัมอันนี้เขาซื้อแล้วเนี่ยเขาเหมาแล้วเขาจองแล้วนะ ชุดนี้นะจองแล้วนะคะบ๊ายบาย จองแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เห็นแล้วเป็นยังไงบ้างคะ เห็นแล้วอยากจะปลูกอินทผลัมขึ้นมาแล้วใช่ไหมคะ แต่ปลูกอย่างไรล่ะนะคะ 1 คุณต้องเลือกคัดสายพันธุ์ก่อนนะคะ แล้วก็มีน้ำที่ดี มีดินที่ดีนะคะ แล้วก็มีเวลาใส่ใจนะคะ วันนี้แล้วก็เลือกปุ๋ยที่ดีด้วยนะคะ ปุ๋ยที่มีธาตุอินทรีย์วัตถุ มีธาตุอาหารทั้งธาตุหลักธาตุรองธาตุเสริมนะคะ ปุ๋ยของเรามีธาตุอาหารครบถึง 14 แร่ธาตุนะคะ ถ้ายังไงก็ติดต่อสอบถามพี่ระยา 0818826029 นะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์แบ่งปันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ